ปราการเคเบิลทีวีในเครือข่าย เอ็ม เอส เอส Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์ เสนอเกษตรลูกทุ่ง สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางถ่ายทำรายการโดยปุ๋ยตราผู้ชนะสิบทิศถ้าท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมเกษตรลูกทุ่งได้เดี๋ยวนี้เลยครับ
อ้าวอุ้ยโอ้หมาตัวเบ้อเร่อเลยอ่าช่วยดูหมาด้วยครับเฮียตืออยู่ไหมครับ ดูหมาหน่อย
โอ้ไม่ใช่หมาหรอกลุงเกษตรมันกวาง
ฮะ
กวางตัวเมียด้วยนะ
กวาง
อ๋อกวางตัวเมียนี่เห็นไหมไม่มีเขา
อุ้ย โอ้ใหญ่อย่างนี้จ้ะนะครับวันนี้ครับเฮียตือ
สวัสดีครับลุงเกษตร สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่กวางจริงๆเหรอครับเนี่ย
จริงของแท้เดินได้ตัวเป็นๆไม่ใช่ตายนะนี่ตัวเมียด้วย
เดี๋ยวก่อน ตายแล้วที่ผมเคยเห็นนะมันมันตัวนิดเดียวอ่ะ
นี่มันกวางของไทยเป็นกวางม้ากวางของประเทศไทยนี่ครับเป็นกวางของเมืองไทยด้วยพันธุ์แซมบ้า
อ๋อ เหรอครับ
นี่ก็กวางป่าเราของเราเองนี่ฮะ
เราเลี้ยงเพื่ออะไรล่ะครับ
เราเลี้ยงเพื่ออนุรักษ์ไว้ก่อนนะฮะอนุรักษ์ให้
โอ้เหรอครับ
จะได้มีพันธุ์กวางในทั่วประเทศไทยมากๆเลยครับ
เนี่ยแบบมันน่ารักจริงๆนะครับแหมดิ
ใช่ครับ ตอนลุงเกษตรอยู่ทางหน้านี่อย่าไปข้างหลังมันนะฮะ
ทำไมฮะ
ข้างหลังมันเป็นตัวเมียนะฮะตัวนี้ตัวเมียครับอันตรายครับมันดีดเก่ง
อ๋อเธอมีอันตรายอันตรายนะครับ
ครับครับเรียนเชิญลุงเกษตรนะมาดูคอกกวางของเราทางนี้นะครับ
โอ้โห
นี่ครับแล้วมาดูก็เป็นร้อยๆตัวก็อย่างนี้นะครับ
โอ้โห
นี่ครับมาดูลุงเกษตรดูให้ตัวใหญ่ๆเชื่องๆนะฮะ
ครับไม่ตื่นนะไม่ตื่นเลย
นี่ครับไม่ตื่นนะไม่ตื่นนะเพราะว่าเราเลี้ยงกันเป็นเป็นสิบกว่าปีแล้วนะแล้วก็เชื่องแล้วครับ
โอ้โห เหรอครับ วันนี้ได้มาที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้มาเยี่ยมฟาร์มกวางของเฮียตือครับเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการเปิด เปิดกว้างให้มีการเลี้ยงกวางกันได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วและกวางเนี่ยมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจมานานแล้วแต่บ้านเราเนี่ยไม่เปิดโอกาส
และจะเรียนให้ลุงเกษตรหรือประชาชนทั่วไปเกษตรกรทราบว่ากวางทุกชนิดน่าเลี้ยงหมดฮะจะเป็นกวางไทยกวางแดงกวางซิกว่ากวางลูซ่าที่มาจากต่างประเทศแต่กวางของไทยน่าเลี้ยงที่สุด
ครับ ใช่ อ่าครับ เพราะอะไร
เพราะตัวมันใหญ่กว่า
อ่า โอ้โหนี่เรื่องจริง
ตัวมันใหญ่กว่าเขาก็ใหญ่กว่าตัวก็ใหญ่กว่าแล้วเขากวางอ่อนให้ผลประโยชน์ตอบแทนปีนึงก็มากกว่าสัตว์ต่างประเทศทุกพันธุ์นะกวางต่างประเทศนะตัวมันใหญ่กว่าตัวมันหนักถึงสามสี่ร้อยกิโลนะครับที่เห็นเห็นนี่ครับ
ครับอืม จริง ครับ หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
ดูเนี่ยดูสิครับตัวที่มันใหญ่เนี่ยเขาตัวนี้ที่เห็นเนี่ยจะตัดได้ประมาณห้ากิโลเนี่ยตัวนี้ครับ
อือหือ ครับอืมเนี่ยที่เรียกว่ากวางม้าเนี่ยก็คือเหมือนม้าจริงๆนะฮะครับเออโอ้โห
นี่ครับ เหมือนหน้าตาก็เหมือนม้ารูปร่างคือเหมือนม้าตัวใหญ่เหมือนม้าภาพนี้ออกไปทั่วประเทศไทยเมื่อไหร่นั่นแหละครับคนไทยจะได้ภูมิใจว่าหนึ่งกวางไทยไม่สูญพันธุ์
โอ้โห ใช่ครับ
และจะได้ต่อสู้กับต่างประเทศได้ต่างประเทศเขามีเป็นล้านตัวไทยก็เลี้ยงได้
แน่นอน ครับ ใช่ครับ
กวางไทยดีกว่าด้วย
ครับ
แล้วไม่ผิดกฎหมายด้วย
ใช่
คุณจะเป็นกฎหมายของไซเตสกฎหมายโลกสากลตอนนี้ไทยก็ทำถูกต้องหมดแล้ว
ครับ ครับ
นำทีมโดยท่านประพัฒน์บัญญาชาติรัตน์นี่ครับถูกต้องครับนี่เราภูมิใจ
ใช่ครับใช่ครับมียาหอมไหมฮะมียาหอมหรือว่าหัวใจอะไรบำรุงหน่อยไหมฮะนี่คือกวางไทยแท้ๆนะ
ใช่ครับกลับเรียนว่ากวางต่างประเทศก็มีแล้วเป็นกวางหนาวเมืองต่างประเทศแต่ถ้ากวางหนาวมันไม่ใช่เมืองร้อนมันจะสู้กวางไทยไม่ได้อย่างอย่างกวางแอลกวางอะไรตัวมันหลายร้อยโลแต่ว่า
มา ครับ อ๋อ อืมอืมอืม
คือเขามันจะฮอร์โมนวิตามินมันจะสู้ของกวางไทยไม่ได้ซึ่งมีสาร
ใช่ใช่อ๋อ
ไอ จี เอฟ วัน กวางเมืองร้อนมันจะดีกว่าเหมือนกับว่าเหมือนพริกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดของเมืองไทยเนี่ยมันรุนแรงหอมแต่ถ้าไปปลูกเมืองนอกเมืองหิมะมันสู้ของไทยเราไม่ได้ครับ
อืม ใช่ ใช่ครับ อืม ครับ อ่าเฮียตือที่ว่ากวางเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
หนึ่งมันให้เขาตอบแทนเราดีๆมากเลยเขามันเนี่ยเหมือนมันออกขึ้นมาสองข้างปีหนึ่งเราก็ตัดได้ประมาณสี่โลห้ากิโลต่อหนึ่งตัวนะแล้ว
อืม ครับ ครับ
ปีหน้าเราก็ได้ตัดได้ใหม่ปีนึงก็ตัดครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ถ้าถ้าเราไม่ตัดมันกลับเรียนว่าถ้าเราไม่ตัดนะ
อืม อืม อ่า
มันจะเป็นใหญ่แล้วก็โตขึ้นมาแล้วมันจะขวิดคนขิดอันทำอันตรายแล้วฆ่ากันเองขวิดกันเองตายได้ทำอันตรายกันกันกวางด้วยกันนะเหมือนเราตัดผมตัดเล็บ
อ๋อครับ ใช่ใช่ ใช่
ก็เหมือนตัดผมตัดเล็บเนี่ยนะแล้วพอตัดมันแล้วนะสักวันหนึ่งมันเก้าเดือนไปแล้วพอเดือนที่สิบมันก็งอกขึ้นมาใหม่
ครับอืม อ่า งอกใหม่
แล้วตัดตัดแล้วไปทำอะไรตัดก็เอาไปทำเป็นยาโป๊ยาโดบยาชูกำลังของคนจีนกินมาพันๆปี
มันงอกใหม่ได้อีก อ๋อ อ๋อ ครับ
คนจีนก็ระดับจักรพรรดิล่องเต้ได้กิน
ครับ
คนตาสีตาสาอย่างอาจารย์อย่างผมเนี่ยก็กินน้ำเต้าหู้ไปก่อนบำรุงไปเอาน้ำถั่วเหลือง
โอ้โห ครับ <laughs> มันแพงหรือไง
มันแพงครับกิโลละเป็นพันเป็นหมื่น
ฮะอ๋อ เคยเห็นเขากวางเนี่ยนะครับที่เขาตัดมาเนี่ยมันจะไม่ใหญ่อ่ะมันจะเล็กๆเท่านั้นเองอ่ะเขากวางอันนี้ใหญ่ไหมฮะ
คือน้ำ อันนั้นมันเขาเด็กๆครับ
อ๋อ
นี่ถ้าเขาใหญ่ๆนี่นี่มันเขากวางไม่ใช่เขาเฮตือนะนี่เขากวางเขากวางมันใหญ่เพราะอะไรเพราะมันกวางตัวมันใหญ่
<laughs> ครับ โอ
ตัวมันสามสี่ร้อยกิโลเขามันห้ากิโลก็พอสมดุลกันนะ
้ ครับ อืมครับอืม
ตัวสามสี่ร้อยแล้วเขาห้ากิโลคุณประโยชน์ของสาร
โอ้
ไอ จี เอฟ วัน ที่นักวิชาการของไทยนำโดยท่านสุรชัยชาคิรัตน์นะดรสุรชัยนะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
ท่านแนะนำมาบอกทั้งเมืองไทยทั้งนิวซีแลนด์ทั้งอเมริกาสามประเทศวิจัยมาพร้อมกันว่าเขากวางอ่อนของไทยเนี่ยดีที่สุด
อืมครับ
เรียกว่ามีบำรุงสารฮอร์โมน ไอ จี เอฟ วัน ที่ดีมากแล้วชายมะเขือเผาจะฟื้นคืนชีพต้องเขากวางอ่อนของไทยครับ
อืม ครับ อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยนะครับเราจะไม่สนับสนุนส่งเสริมไม่ขยายพันธุ์แล้วก็เลี้ยงเหรอในเมื่อมันจะทำรายได้ที่ดีเป็นเศรษฐกิจที่ดีให้กับบ้านเรานะครับนั่นก็คือเรื่องของเขากวางอ่อนขนาดขนาดเป็นเขากวางอ่อนๆนะครับยังขนาดใหญ่เลยแล้วยังมีตัวเนื้อมันนะน่าจะเอาไปขายเอาไปกินเอาไปจนได้
สักวันหนึ่งถ้ามีการทำเนื้อขายมันก็จะต้องเนื้อก็เยอะมากแล้ววันหลังได้มีเนื้อขายกินเมืองไทยแล้วขายไปยุโรปยุโรปอีกได้นะครับเนี่ยครับแต่ณวันนี้เรายังไม่ต้องทำมันไปขายมันนะ
ครับ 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 อืม ครับ
เพราะว่าเราต้องทำตรงนี้ก่อน
โอ้โหครับ
เพราะต้องทำให้มันให้มันกินตรงนี้ก่อนนะครับ
แหมเป็นข้าวโพดนี่คืออาหารมันใช่ไหมฮะ
เพราะมันยาวไปนะ
แล้ว ไม่แล้วมันก้มต่ำเหลือเกินเสียวงั้นให้มันไปเถอะเราไปดูคอกอื่น
ก็ตับคำเดียว เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันกินดอกผิดเชิญเราไปไปครับไปครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> เดี๋ยวมันกิน
มีความสนใจ อยาก อนุรักษ์ กวางไทยอยากไปเลี้ยงเป็นสัตว์เศรษฐกิจตอนแรกก็นึกว่าสิเป็นฟาร์มมาใหญ่พอมาเห็น เป็นฟาร์มใหญ่มีกวางหลายร้อยตัวนะครับ เป็น เห็นกับตาแล้วเบื้องแล้วเนี่ยเอาอาหารให้ กินได้หลายอย่างครับบ่ว่าข้าวโพดบ่ว่าใบไม้ หลายอย่างครับบ่ว่าหญ้ากินเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายกว่างัว
ลักษณะของกวางม้าหรือว่ากวางไทยเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบ้าง
ตัวรูปร่างก็สูงกว่าใหญ่กว่า
อืมใหญ่
รูปร่างก็เพรียวกว่า
ครับ
ก็เหมือนถ้าแบบนั้นมัน
อืม
slender กว่าอย่างเงี้ยลักษณะแบบนั้นนะเพราะนั้นเป็นตัวเมียนะถ้าเป็นตัวผู้ก็สูงใหญ่น้ำหนักถึงสามสี่ร้อยกิโลตัวเมียไม่มีเขาแน่นอนนะมีหาง
ครับ อ๋อ อ๋อโอ้โห มีหางมีหางหน่อยๆเอ
มีหาง แต่ว่าตัวผู้จะเป็นมีเขานะ
อ๋อ
มีเขาที่สวยงามมากนะกวางไทยเขาเป็นลักษณะที่แตกต่างจากกวางต่างประเทศคือกวางของไทยเนี่ยเขามันน่ะมันจะเป็นลักษณะแตกกิ่งก้านแล้วเป็นคู่มองสองข้างเหมือนกันเลยมีเขารับหมามีข้างบนแตกสองง่ามมันจะสวยงามไปแบบนั้นนะไม่ใช่ขึ้นอิเล็กเกะกะเหมือนกวางต่างประเทศไม่ใช่นะกวางที่เกิดมาตัวเมียวันนี้ปั๊บอีกประมาณสิบเดือนแล้วสักสี่เดือนเนี่ยสามสี่เดือนก็หย่านม
ครับ อืม ครับ อืม ใช่ ครับ อ๋อ ครับ เออครับฮะ อ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องกินนมแล้วอ่าสามสี่เดือนก็อดนมแล้วพอไปเป็นเดือนที่สิบก็คืออายุสิบเดือนสิบเดือนนี่ผสมพันธุ์ได้เลย
ครับ อ่า อ่า โอ้โห
ผสมพันธุ์กับตัวผู้เร็วนะผสมพันธุ์กับตัวสิบเดือนนะสิบเดือนนะ
สิบเดือนเท่านั้นนะสิบเดือนโอ้โห
กราบเรียนถ้าอาจารย์ถามฟังให้ดีนะพอสิบเดือนนี่ผสมพันธุ์ไปแล้วแล้วนับไปอีกแปดเดือนครึ่ง
ครับ อืมอืม นะ
แปดเดือนครึ่งก็ก็รวมเป็นรวมเป็นสิบแปดเดือนครึ่งนี่ออกลูกทันทีนะ
ครับ โอ้โห
กราบเรียนนี่คือกวางตัวเมียตั้งแต่มันเกิดมาจนอายุได้สิบแปดเดือนครึ่งออกลูกทันทีนะนี่คือกวางตัวเมีย
อืม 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 โอ้ ครั้งละกี่ตัวฮะครอกละเจ็ดตัวไหมครอกละเจ็ดตัวแบบหมา
ครั้งหนึ่งก็ นั่นหมูนะครับ หมูนี่คือกวางคอกหนึ่งก็ได้หนึ่งตัวคอกหนึ่งก็ได้หนึ่งตัวแต่บางครั้งก็ได้สองตัวเป็นท่านลูกแฝดนะลูกแฝดก็จะได้สองตัวการที่เฮียตือเลี้ยงในคอกอย่างอย่างในฟาร์มในคอกเนี่ยพื้นที่แค่สามงานกว่าเนี่ยเฮียตือมีให้ดูกวางเป็นร้อยร้อยตัวนะสามงานกว่าเนี่ยกราบเรียนบางคนบางท่านถามว่าทำไมไม่เลี้ยงกันจริงห้าไร่สิบไร่
<laughs> โอ้ ครับ ครับ อืม อ๋อ อืมอืม โอ้ โว้ อืม นี่ไง
อาจารย์ก็ล้อมรั้วห้าไร่นะคุณจะลำบากมากคุณจะ
อืม ครับ
มันจะแอบไปออกลูกตรงไหนอาจารย์ก็ไม่รู้แล้วเวลามันจะจัดตัดเขาคุณจะจัดการยังไงคุณก็จับไม่ได้เนี่ย
<laughs> เออไม่ได้อีก
ข้อนี้อย่าลืมนะเกินไปครับ
ควรจะสักขนาดไหนดีครับอ่าเพื่ออย่างน้อยอย่างน้อย
ครับ บางทีมีมีเลี้ยงกันหนึ่งหนึ่งงานหนึ่งงานก็เลี้ยงได้สิบตัวแล้ว
หนึ่งงาน เฮียตือแบ่งสัดส่วนในการเลี้ยงกวางยังไงครับ
ครับกราบเรียนนะถ้าถ้าพูดเป็นภาษาวิชาการก็เนี่ยกว้างหกเมตรยาวสิบสองเมตร
อ่า อ่า ครับ
กว้างหกเมตรยาวสิบสองเมตรคูณกันแล้วมันกี่ตารางเมตรก็ที่เห็นเนี่ยนี่ครับกวางเราอุ้มได้เลยครับตัวนี้ครับเนี่ยเห็นไหม
อ่า ไอ้ไอ้โห
เนี่ยอุ้มมาให้อาจารย์ดูน้ำหนักประมาณห้าหกสิบโลแล้วนะ
ตายตายตาย นี่นี่ขอโทษนี่ลูกกวางใช่ไหมฮะถึงได้อุ้มขนาดนี้อ๋อ
นี่ลูกกวางนะอายุประมาณสามเดือนเองนะครับเนี่ย
ครับโอ้ยตายแล้วอืม
อายุสามเดือนครับที่เบอร์นี้เบอร์ตองสองนะเบอร์สองสามตัวพื้นที่อย่างที่เห็นเนี่ยก็กว้างหกเมตรยาวสิบสองเมตรก็เลี้ยงได้ประมาณสิบห้าตัว
เออ อ่า ครับ อ๋อ
ถ้าตัวเล็กๆก็ยี่สิบตัวพอมันใหญ่ขึ้นเราก็ขยายขึ้นก็ทำเป็นสองข้อก็ได้ให้เหลือสิบตัว
ครับ อืม อ่า อืมครับเราไม่ต้องมีหลุมเหลิมอะไรอย่างนะ
สิบตัว หลุมนี่ถ้าเป็นเดือนเมษาหน้าร้อนเมษาฮาวายเราร้อนกวางมันก็ร้อนเราก็เอาน้ำใส่ให้มันมันก็นอนแช่น้ำเล่น
อ่า ครับ อ้าวแล้วตอนนี้มันไม่ใส่อะฮะตอน
ตอนนี้มันยังไม่ร้อนหน้าไม่หน้าหนาวครับกับเรียนไม่มีนะทั้งเห็บทั้งหมัดอะไรก็ไม่มีความสามารถจะทำอะไรกวางได้
ครับ อืม อ๋อ
รวมทั้งยุงด้วยครับเพราะกวางมันมีสารชนิดหนึ่งในตัวของมันไม่เหมือนวัว
เพราะอะไร อ๋อ ครับ
วัวนี่มันต้อง
สุมไฟต้องอะไรกัน
เอาเอาสุมไฟกวางไม่ต้องสุมไฟกวางนี่ณวันนี้นะผมเลี้ยงมาสิบกว่าปียังไม่เคยทำวัคซีนอะไรทั้งสิ้น
อืม ครับ อะไรกัน
ไม่มีโรคอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ย
อะไรกัน
ฉีดทำวัคซีนเหมือนวัวหมูเป็ดไก่ช้างม้าต้องทำนะกวางกวางนะวันนี้ยังไม่ต้องทำนะวัวก็เป็นแอนแทรกเท้าเปื่อยปากเน่าอะไรกัน
อืมอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ๋อ เออเนี่ย
กวางไม่เป็นนะกวางไม่มีครับ
ครับอาหารเสริมต้องให้มันบ้างไหมฮะ
อาหารเสริมกับเรียนว่าของผมนี่ยังไม่ต้องให้เลยนะทั้งร้อยกว่าตัวเพราะว่าอะไรเพราะจังหวัดกาญจนบุรีนี่มีศักยภาพสูงมากคือมีต้นข้าวโพดใบไม้ใบหญ้ามันเยอะ
ครับอืม อื ม อ๋อครับอืม
ก็เลยไม่ต้องอาหารเสริมอาหารเสริมมันก็จะเปลืองเงินเปลืองทองอาหารเสริมถุงตั้งร้อยกว่าบาทเนี่ย
ครับ ไม่ได้
ไปให้กวางกินกินก็สามสี่ตัวก็หมดถุงนะเพราะฉะนั้น
อืม แล้วอาหารกวางจริงๆมีอะไรมั่ง
ก็ใบไม้ทุกอย่างนะฮะมันกินใบไม้ทุกอย่างต้นกล้วยใบกล้วยใบตอง
อ๋อ ครับ อื ม
มะเขือพวงมะเขือเทศมากินนั้นนะครับ
โอ้
จะระวังอย่างเดียวพวกผักที่ตลาดพวกถั่วฝักยาวนี่มันชอบแต่ว่ากลัวถั่วฝักยาวมันจะมีไอ้พวกพวกสารสารเคมีของของของถั่วฝักยาวเมื่อกี้ตัวเมียออกบอกไปแล้วทั้งหมดรวมยอดสิบแปดเดือนครึ่งเขาออกลูก
ครับ อ๋อครับ อืม กำลังคิด ไม่งั้น ถูกต้อง
กลับเรียนหันมาทางตัวผู้นะตัวผู้ถ้าเกิดหล่นตุ๊บมาตัวผู้วันนี้นะ
ครับ ฮะ
ก็มันเป็นตัวผู้วันนี้หล่นตุ๊บมาปั๊บนับไปเลยสิบเดือนมันเริ่มขึ้นเขาพอยี่สี่ยี่สิบเดือนนี่ตัดเขาขายได้สองปีมีรายได้ทันทีกวางตัวผู้
อ่า ครับ ครับ นะครับ ฮะเออ
แต่ถ้าตัวเมีย
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนครึ่งมีรายได้ทันที
ออกลูกมาเหมือนกัน
นี่คือกวางไทยครับ
เอ อควรจะเลี้ยงตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวในในสัดส่วนขนาดนี้ปนกันนะฮะ
ครับกลับเรียนนะในในเนื้อที่หกเมตรคูณสิบสองเมตร
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ควรจะเลี้ยงตอนสักสิบตัว
สิบตัวได้นะเริ่มต้นนะ
ก็มีตัวเมียตัวเมียตั้งเก้าตัว
โอ้โห
ตัวผู้หนึ่งตัวหนึ่งต่อเก้าหนึ่งต่อเก้า
หนึ่งต่อเก้าหนึ่งต่อเก้าอ๋อ
แล้วเรียนต่อไปดีกว่า ต่อไปแล้วคุณจะอยู่งี้ได้ประมาณหนึ่งปี
งานหนึ่งปี
หนึ่งปีหนึ่งปีพอลูกมันออกมา
ฮะ
ลูกออกมาสำคัญที่สุดคือลูกมันออกมาแล้วเนี่ย
ต้องแยก
อย่าให้พ่อมันผสมลูกมันแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เนี่ยคือจุดหัวใจของการเลี้ยงกวางคือต้องมีสายพันธุ์ที่หนึ่งเลือดไม่ชิดคือช่วงนี้อย่าให้เลือดมันชิดคือต้องแยกสายพันธุ์คือลูกมันออกมากี่ตัวก็แล้วแต่ต้องแยกออกไปอยู่ต่างหากและต้องให้ตัวผู้ตัวตัวผู้ตัวอื่นผสมเพราะฉะนั้นต้องมีตัวผู้ไปสองตัวกลับเรียนว่า
ครับ อ้าว แยก ครับ อ๋อ อ่า
กวางเนี่ยเลี้ยงง่ายกว่าวัว
ครับ
ก็วัวทุกวันนี้กลับเรียนงัวของพ่อแม่พี่น้องกินอะไรหญ้ากินอะไรที่ไหนกินหญ้าป้องหญ้าขนหญ้าอะไรก็แล้วแต่
ใช่ อ่า อ่า
งัวกินทุกอย่างกวางกินทุกอย่างอย่างต้นกล้วยเนี่ยต้นกล้วยใบตองเปลือกกล้วยกล้วยสุกกล้วยดิบกล้วยอะไรหัวปีต้นกล้วยทั้งต้นกินได้หมด
อืมอืม อืมอืม โอ้โห
ใบมะขามเทศใบมะพร้าวใบมะม่วงใบมะยม
โอ้โห โอ้โห
กินหมด
ตอนนี้อะไรอะไรก็ดีหมดนะครับเลี้ยงกวางตัวผู้สองปีนะก็ตัดเขาได้เลี้ยงกวางตัวเมียปีกับอีกแปดเดือน
ครับ ครับก็ออกลูก
นะฮะก็ออกลูกให้เราได้อีกนะครับสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่น่าจะมีอนาคตก้าวไกลของไทยนั่นก็คือกวางครับกวางไทยเรานี่แหละครับกฎหมายก็เปิดโอกาสแล้วนะครับแต่ตอนนี้มันยังหาสายพันธุ์ยากมากนะครับก็รอๆกันหน่อยแล้วกันนะครับโอกาสที่จะเป็นไปได้นั้นมีแน่นอนและถ้าท่านวันไหนมีโอกาสได้เลี้ยงกวางไทยขึ้นมาจริงๆแล้วผมเชื่อว่าก็คงจะทำรายได้ที่ดีให้กับเกษตรกรเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่ต้องมีสตังค์สักหน่อย
เอ่อก็ผล ใช่ครับ ใช่ครับ
ในยามนี้ที่มันยังหายากอยู่
ถูกต้องไม่ต้องผูกเชือกด้วยนะครับเนี่ยตัวเดียวในโลกที่ขี่ได้นะขอโทษนะเป็นตัวเมียนะฮะ <laughs> อย่าเพิ่งไปว่าตัวเมียนะครับดูสิครับเป็นกวางตัวเดียวในโลกที่ขี่ได้นะไม่ใช่โกงไม่ใช่กวางทำด้วยปูนซีเมนต์หรือทำด้วยไม้นะเป็นกวางจริงๆนะครับนะเดินได้นะครับนี่อ้าวดูสิอ้าวไม่ <laughs> นี่ครับเป็นกวางตัวเดียวในโลกที่ขี่ได้นะครับครับรับรองได้นะฮะ ขอโทษว่ามันเป็นตัวเมียนะอาจจะดูไม่เรียบร้อยนะ ครับนี่ครับเป็นกวางตัวเดียวในโลกที่ขี่ได้นะฮะ ครับอ่าบางทีวันดีคืนดีขึ้นไปขี่กันสองคนก็ได้นะ <laughs> แต่สองคนหายตัวมันเล็ก <laughs> ครับเป็นกวางไทยที่เชื่องนะเป็นเป็นสัตว์ที่น่ารักนะฮะเลี้ยงง่ายใหญ่ตายยากโตเร็วให้ผลตอบแทนสูงต้องกวางของไทยนะครับครับนี่เป็นกวางของไทยนะเป็นกวางของไทยที่เรียกว่าพันธุ์แซมบ้านะพันธุ์แซมบ้าเดียหรือกวางม้าเรานะหรือกวางป่าของเรานะครับนี่ครับเป็นกวางที่ว่าหนึ่งเลี้ยงง่ายตายยากโตเร็วให้ผลตอบแทนสูงต้องกวางของไทยนะครับนี่ครับเป็นตัวเดียวในโลกที่ขี่ได้ให้คุณดูนะคุณเคยเห็นขี่งัวขี่ช้างขี่ม้าขี่แล้วปล่อยมือก็ได้นะไม่ใช่ว่าต้องจับกันตลอดเวลา ครับเออเนี่ยขี่ได้อ่าขี่เออชูมือปล่อยมือได้ชูสองนิ้วก็ยังได้ครับเออนี่ครับวันนี้เป็นเป็นลูกของเฮตือนะและอีกสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นเจ้าของฟาร์มนะต่อไปเพื่อว่ากวางก็ไม่สูญพันธุ์แล้วอนาคตของลูกหลานคนไทยก็จะเลี้ยงกวางของไทยต่อไปเลยนะครับครับยังเดินได้นะครับไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้นะครับ ค่อยๆลงลงลงไม่ต้องกลัว ไม่เป็นไร
พูดถึงที่มาที่ไปของต้นมะยมต้นนี้เกี่ยวข้องกับปุ๋ยผู้ชนะทิศทางดินและทางใบมันเกิดอะไรขึ้นกับต้นมะยมต้นนี้ครับ
ก็ตอนที่ซื้อมาทีแรกเอามาปลูก ดินมันมีความเปรี้ยวเป็นกรดเยอะปลูกแล้วก็ตายยืนต้นทำท่าจะตายคือตายแล้วอ่ะผมกำลังจะถอนทิ้ง แต่ทีนี้พอมานำ ผลิตภัณฑ์เซวาลาด กับกรีนคาร์บอนมาใช้อ่ะ ปรากฏว่ามันแตกขึ้นมาแล้วก็ฟื้นขึ้นมามีชีวิตชีวาเนี่ยยันต้นใหญ่ถึงทุกวันนี้
โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่มีการได้ท้าพิสูจน์กับปุ๋ยผู้ชนะสิบทิศต้องขอบคุณทางทางคุณบรรจงนะครับที่เป็นผู้นำในเรื่องของการเกษตรออร์แกนิกขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณบรรจงครับอยู่ที่อำเภอลาดหลุมแก้วนี่เองนะครับขอบคุณมากครับ
ถือว่าโอเคมาก ครับ
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม